คือ Product ของคุณรุ่งเนี่ยเอ่อเขาเรียกว่ามีทะเบียนยานะครับบางคนถามหาอย.ไม่ใช่ของเรามีทะเบียนยาจะจะมันต่างกับอย.ยังไงคุณรุ่งนะครับคำนี้
อืมถ้าทะเบียนยาจีเนี่ยเราจะใช้สำหรับมนุษย์ใช่ไหมคะ
อ่าอ่า
ทะเบียนยาจีนี่มากกว่าคำเป็นอย.ซะอีกค่ะ
อ่า โอ้เป็นไงครับท่านผู้ชมชัดเจนนะทะเบียนยานี่
ทะเบียนยาถ้าถ้าเป็นตัวเคนำหน้า
อ่าอ่าทะเบียนยานี่สูง
จะใช้สำหรับสัตว์
อ่าโอเคทะเบียนยานี่สูงกว่าอย.อ่ะโอเคชัดเจนนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะกว่าจะโอ้กว่าจะได้กว่าจะได้มาไม่ใช่เป็นเรื่องเล็กๆเลย
อ่า <laughs> นี่นะผมอยากให้คุณลุงตรงนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมโอ้ทะเบียนยาไม่เคยได้ยินนะครับได้ยินแต่อย.บางคนอาจจะได้ยินมาบ้างแต่ว่าวันนี้แต่เรียกว่าเรามาเจาะประเด็นกันเลยว่าเอ่อ
ค่ะ ค่ะ
product ของคุณลุงเนี่ยมีทะเบียนยาซึ่งสูงกว่าอย.ด้วยแล้วก็กว่าจะได้ไม่ใช่ง่ายๆนะครับไม่ใช่ผลิตออกมาแล้วอยากจะขายก็ขายไม่ใช่ไม่ใช่ได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ทานแล้วก็
ใช่ ถูก อาจารย์
สบายใจ
อาจารย์คะทะเบียนยาเนี่ยถูกบรรจุมาตั้งแต่สมัยตั้งแต่พระราชบัญญัติปีสองพันห้าร้อยสิบแล้วค่ะ
อ่าถูกต้องถูกต้องทีนี้ทีนี้คนส่วนใหญ่เขาจะเขาเรียกอะไรจะคุ้นเคยกับอย.กันถูกไหมแต่จริงๆแล้วทะเบียนยานี่สำคัญมากพอฟังคุณลุงนี่ได้ความรู้เลยนะครับนี่คือ
ค่ะ
Product แรกนะอ่ะเราไปขยี้ Product ต่อไปนะครับเพราะว่าโอ้โหทำธุรกิจนี่คงไม่มี Product เดียวแน่นอนนะครับไอ้ตัวนี้ทำอะไรครับคุณลุงตัวนี้
อ่า product ต่อไปของคุณลุงก็
ยาน้ำสมุนไพร อันเดียวกันไหม
ค่ะ
อันเดียวกันนะ
ไม่อันเดียวกันค่ะอันนี้อันที่ผ่านมาแล้วกำลังช้างสารและวรรณภา
อันเดียวกัน อ่าอ่าอ่า
product ต่อไปก็คือตัววันวันพลัสค่ะ
วันพัดอ่าวันพัดนะ
ขวดสีฟ้าค่ะอาจารย์
ขวดสีฟ้าเดี๋ยวนะครับอาจารย์หากราฟิกที่หนึ่งนะฮะขวดสีฟ้าอ่านี่หรือเปล่าครับอ๋อเจอแล้วโอ้โห product เยอะเกินเนี่ยน่ารักมากมาแล้วครับใช่ไหมใช่ไหม
ค่ะอันนี้ก็คือทองอินวันพลัสของเรา
<laughs> ค่ะอืม
ค่ะจะ
อันนี้แก้อะไรแก้อะไร
อันนี้จะเป็นเอนไซม์
ค่ะ
ค่ะเอนไซม์นี่จะเกิดขึ้นกับคนเราทุกคนตั้งแต่ปฏิสนธิอยู่ในครรภ์แล้วนะคะจะต้องมีเพราะว่าเอนไซม์เนี่ยจะเป็นตัวที่ทำตัวย่อยเนาะ
อืม ครับ
ดึงสิ่งที่มีประโยชน์ที่เราทานเข้าไปค่ะเข้าไปสู่ในร่างกายแล้วนี่ก็จะเป็นพิเศษสุดก็คือจะผสมด้วยลูทีน
อืม ครับ อื
อันนี้จะดูแลเรื่องสายตา
ม ครับครับ
แล้วก็ผลไม้
อืม
ที่เราได้มาก็คือเราจะเลือกผลไม้ที่ให้วิตามินซีสูงอะค่ะ
จ้ะอืม
อย่างอย่างลูกพลัมถ้าเป็นภาคเหนือเขาเรียกว่าลูกไหน
อ่ะครับ
แต่บางทีที่เขาก็เรียกว่าลูกเชอรี่
อ่าขอชื่อน่ารักมากครับ
แต่แต่ว่าผลไม้เหล่านี้จะอยู่ทางภาคเหนือค่ะและการนำเข้าของเราก็จะเอามาจากโครงการหลวงก็จะมีมะละกอมีแครอทมีลูกพลัม
อืม อืม จ้ะ อ่า
แล้วก็อ่า อะไรอ่ะ
เยอะมากใช่ไหม
สวรสสิ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนำเอนไซม์บริสุทธิ์จากเสาวรสค่ะที่เข้มข้นที่สุดมาทำเป็นตัวประสาน
<laughs> เยอะมาก อ่า
แล้วก็อันนี้ก็สกัดเย็นด้วยนะคะ
ครับ อ่า
เขามีชีวิตนะคะอาจารย์อยู่ในขวดเนี่ยค่ะ
อ๋อเหรอโอ้โห
ใช่ท่านผู้ชมดูนะคะ เขามีชีวิต
เขามีชีวิต
เมื่อทานเข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะสร้างภูมิคุ้มกันให้เรา
อ่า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 
คนที่เด็กที่เป็นหวัดหรือสมาธิสั้นนะคะ
ครับครับ
ทานของเราไปไม่ถึงสามขวดแล้ว
อ่า
เดี๋ยวก็จะว่าโฆษณาเกินกินจริงเนาะ
อ่า <laughs> ต้องลองต้องลอง
<laughs> ค่ะ
นะอันนี้บำรุงสายตาทำความสะอาดตับนะ
ใช่ อันนี้ดีจริงๆเลยค่ะ
อ๋อ
ได้ผิวพรรณด้วย
ครับครับ
ค่ะ
เมื่อสักครู่กำลังช้างสารวรรณภาเนี่ยเป็นเรื่องของเลือดระบบเลือดนะพอมาตัวทองอินวันพลัสนี่เนี่ยบำรุงสายตา
ใช่ ค่ะ
นะสะอาดตับโอ้นี่แยก channel กันเลยนะ
ค่ะ
อ่ะอีกสัก product หนึ่งนะบนจอนี่นะฮะมีอะไร body massage wax คืออะไรครับตัวนี้ทำอะไร
อ๋อ
อ่าอ่าอ่าสนใจสนใจ
อันนี้ก็คือเป็นงานของคุณลุงโดยตรงเลยนะคะ
ครับ
อันนี้นี่ Body Massage Wax ค่ะ
อ่า
เราทำจากสมุนไพรยี่สิบกว่าชนิดนะคะ
ครับ
เกี่ยวกับเส้นเอ็น ปวดบวม
อืม
เคล็ดขัดยอก ออฟฟิศซินโดรม เพราะว่า ความพิเศษของบาล์มคุณลุงนี่ก็คือส่วนใหญ่บาล์มจะใช้ไม่ได้กับ แผลสดใช่ไหมคะ แต่ของคุณลุงได้ตรงนั้น
ค่ะค่ะ
แผลสดแผลเปื่อยผุพอง
เออ อ่าอ่าอ่า
ไฟไหม้เป็นหนอง
ค่ะ
ได้หมดเลย
อื
อันนี้นะคะ
มค่ะ
ผลแมลงสัตว์กัดต่อยเนี่ยใช้ไม่ถึงห้านาทีเลย อันนี้เป็นเรื่องจริงเลย เพราะว่าเราก็ทำเองเนาะ
ครับ จ้ะ
ค่ะเรารู้ว่าเราใส่อะไรลงไป
อืม
เราก็สามารถได้บอกกล่าวให้ทุกคนได้รู้ว่าเนี่ยคือเราทำอะไรด้วยใจและเรามั่นใจอะค่ะ
อ่า
เหมือนยาสมุนไพรของคุณลุงสองขวดที่คุณตาทำมา
ค่ะอืม อ่า
เนาะเดี๋ยวคุณลุงจะคุณลุงอาจารย์ขาคุณลุงขอโทษคุณลุงลืมเล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่า
อ่า ค่ะ
กำลังช้างสารมีดียังไงเนี่ยเพิ่งนึกได้
อ๋ออ๋ออ่าอ่าเดี๋ยวขึ้นกลับไปขึ้นจอใหม่กำลังช้างสารอ่าอ่าอ่าโอเคเป็นยังไงเป็นยังไงอ่า
ค่ะ
โอเคไหมอ่า มี
โอเคเลยค่ะ
มีข้อดียังไงตรงนี้มีข้อดียังไง
กำลัง
กินแล้วมีพลังเหมือนช้างสาร
<laughs> ค่ะอาจารย์ กำลังช้างสารของเรานะคะ
<laughs> อ่าอ่าอ่า
จะให้เรื่องเส้นเอ็น
เอออ่า
กระดูก
ค่ะ
แล้วก็ความเสื่อมเขาจะแก้ความเสื่อมอะค่ะ
อืมอืมอืม
อย่างมนุษย์เราเนาะเกิดมาเราใช้เขามาตั้งเท่าไหร่แล้ว ยิ่งอายุเยอะก็ยิ่งจะเสื่อมเนาะเขาก็จะมาช่วยซ่อมแซม
ครับ ครับ อืมอืม
แล้วก็ บำรุงแล้วก็รักษาในที่สุดค่ะ บางคนนอนติดเตียงอยู่อัมพฤกษ์อัมพาต
อืม อ่า
โรคเกาต์รูมาตอยด์เดินไม่ได้ลุกขึ้นมาได้
อืม
เพราะว่าการทานตรงนี้คือเขาจะไปแก้เรื่องเส้น
อืม
แล้วก็ระบบเลือด
ค่ะ ค่ะอืม
ทุกอย่างอันนี้จะมีโกดโกดทั้งห้าด้วยนะคะ โกดนี้จะดูแลเรื่องหัวใจตับไตม้ามปอด
อืม
แล้วก็
อ่ะ
ระบบภายในทั้งหมดเลยมีโกฐก็โกฐทั้งห้าแล้วก็พวกเถาก็เถาทั้งห้า
อื ม อ่า ค่ะอืม
กำลังก็กำลังทั้งห้านะคะถ้าถ้าใครอยู่ดีๆตื่นมาไม่มีแรงอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า ค่ะ
ยาของเราช่วยได้เลย
อ๋อนะนะฮะ
ค่ะ
คนที่แรงแรงน้อยแรงน้อย
ความดันโรคกระเพาะอะไรเงี้ยค่ะ
<laughs> แรงน้อยนะส่วนนี่คือ Product ของฟ้าหลวง Solution นะที่ทำธุรกิจเครือข่ายนะครับ ซึ่งนะฮะเป็น Product ที่อาจารย์มองว่าโอ้โหตอบโจทย์มากนะครับเรื่องสุขภาพทั้งระบบเลือดนะฮะทั้งเรื่องสายตานะแล้วก็เรื่องอะไร แมลงสัตว์กัดต่อยต่างๆนะฮะครอบคลุมเลยนะฮะทีนี้เดี๋ยวไปคุยกับท่านผู้ชมนิดนึงครับคุณลุงขอเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมกำลังชมรายการเจาะประเด็นนะครับกับผมวิษณุมั่นคงครับสร้างสรรค์รายการโดยโครงการชนะสิทธิ์สมาร์ทโฮมและก็ของกินแม่ดีภูเก็ตนะครับ วันนี้ช่วงเวลาตรงนี้ผมกำลังสัมภาษณ์สดผู้หญิงเก่งของเชียงรายนะครับคุณรุ่งปวีณาหันชัยเนาครับเป็นกรรมการบริหารของบริษัทฟ้าหลวงโซลูชั่นจำกัดนะครับประเด็นที่เราคุยกันวันนี้ก็คือธุรกิจเครือข่ายปรับกระบวนทัพอย่างไรจากภัยโควิดนะครับซึ่งคุณลุงนั้นเป็นเจ้าของแบรนด์นะครับท่านผู้ชมได้ไม่ใช่ไปเดินไปที่ เอ็ม แอล เอ็ม ที่ไหนไปสมัครเป็นสมาชิกแล้วประสบความสำเร็จแล้วก็เชิญมาสัมภาษณ์ไม่ใช่นะครับนี่คือเจ้าของแบรนด์ครับเลยเชิญมานั่งคุยกันนะครับ